สวัสดีครับจาก PATTANA NON นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเครื่อง SATLINK ST-6986 รุ่นใหม่ล่าสุดเลย เวอร์ชั่นของพัฒนา 40 ดาวเทียมนะฮะใส่ระบบ bit key มีภาพมีเสียงให้เรียบร้อย คราวนี้เราจะมา test ค่า Error ของแต่ละความถี่นะครับว่าใช้งานยังไง นะครับก็สมมุติเราต่อสายเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับมีภาพเรียบร้อยแต่เราไม่รู้ว่ามันดีจริงไหม เราอาจจะปรับค่า MER ได้เกิน 10 แล้ว ทุกความถี่มันได้แต่ว่ามันดีจริงหรือเปล่าคราวนี้เราจะมีวิธี test อีกวิธีหนึ่งก็กด เมนูนะครับสมมุติเราจะ test ดาวเทียมเราก็เลือกไปที่ดาวเทียม test ดิจิตอลเราก็เลือก test ไปที่ปีกนะครับอันนี้เรา test ดาวเทียมกดโอเคเข้าไปเรามาดูบรรทัดบนสุดเราจะ test จานอะไรสมมุติเราต่อเป็นจานใหญ่มั่ง ผมก็เลือกไปแถบด้านบนสุดแล้วกดลูกศรขวาแล้วก็เลือกไป C ไทยคม 6 นะครับ แล้วกดโอเคเข้ามานะครับ คราวนี้ไทยคม 6 แล้วเราจะ test ความถี่อะไรเราก็เลื่อนลงมาที่ transponder ในที่นี้ผมจะ test 4120 ถ้าผมจะเปลี่ยนความถี่ผมก็กดลูกศรขวาความถี่ก็จะขึ้นมาให้เรา test นะฮะผมจะลอง test 4120 ว่าความถี่เนี้ย ที่เราติดไปเนี่ยเราปรับจานได้ดีหรือไม่ดีนะครับ4120 เสร็จปุ๊บเราก็กดโอเคทีหนึ่งนะครับมันจะขึ้นหน้านี้มาค่า MER มา 12 power มาเท่านี้อย่างเงี้ยเบื้องต้นมันน่าจะดีละโอเคคราวนี้เรามา test กลุ่มดาวกลุ่มดาวเพื่อดูค่า error มันก็คือกดปุ่มสีเขียวคือกลุ่มดาวสีเขียวก็คือตัวนี้นะฮะ กดเข้าไปเลยนะครับปุ๊บ มันจะขึ้นอย่างนี้มากลุ่มดาวก็คืออย่างนี้นะครับถ้าเราปรับได้ดีเนี่ยกลุ่มดาวก็จะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนและค่า error ตรงนี้ก็จะไม่มี ถ้าตรงนี้มันขึ้นมา เป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ก็แสดงว่าความถี่นี้เรายังปรับได้ไม่ดีหรือมีสัญญาณรบกวนเข้ามาเยอะ นะครับเราจะลองเปลี่ยนความถี่อื่นดูที่มีความถี่กวนบ้างไหม อันนี้3880แล้วก็ยังดีไม่มีค่า error เลยนะครับ4080ก็ไม่มีเลย นะครับเดี๋ยวผมจะดูซิว่าจานของผมมีค่า error อันไหนบ้างไหม เมื่อกี้ขึ้นมานิดนึง ขึ้นไหม ยังดีอยู่ไม่มีค่า error เลย เนี่ยถ้าเราจับปไม่ ปรับจานไม่ดีตรงนี้จะมีค่าเป็นตัวเลขขึ้นมาเลย นะครับ อย่างนี้3711นี่มีอย่างนี้ถ้ามีอย่างนี้แสดงว่าความถี่นี้ไม่ดีเราก็ลองหาทางแก้ดูโดยการ อาจจะปรับจานไม่ตรงหรือสัญญาณรบกวนเข้ามาสูง นะครับก็ใช้หัว 5G มาช่วยนี่ฮะเขาจะบอกละเอียดตรงนี้เลยเพราะฉะนั้น ฟังก์ชันนี้ก็มีประโยชน์สำหรับเพื่อนช่างที่แบบต้องการความละเอียดมากๆนะครับ เราสามารถจะเปลี่ยนความถี่ขึ้นลงนี้ได้เลยนะเห็นไหมอย่างนี้ฮะ ถ้าเราปรับดีจริงๆเนี่ยคือตรงนี้จะเป็นศูนย์อย่างนี้เลย นะครับ ลองใช้ดูนะครับอันนี้เป็นฟังก์ชันที่มา test ค่า Error ของกลุ่มดาว ยังไงฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ